เฮ้ย วันนี้หญิงแย้จะมารีวิวเหล้าสาเก แฮ่รีวิวได้ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวตำรวจจับพอดี
วันนี้หญิงแย้จะมารีวิว น้ำตบแห่น้ำตบแห่ถูกแล้วค่ะแย้จะมารีวิวน้ำตบสาเก ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตบเทพของเกอิชาเลยนะคะ และอีกต่อไปไม่ช้านี้แหละก็จะเป็นน้ำตบสามัญประจำบ้านที่ชาติเราทุกคนผู้หญิงทุกคนจะต้องใช้เพราะว่าของเขาดีจริง เนื่องจากว่าราคาก็ไม่แพงแล้วก็หาซื้อง่ายที่วัตสันด้วย
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเกชาเขาจะเอาเหล้าสาเกเนี่ยมาผสมน้ำใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบปะพรมบนใบหน้าเพื่อให้หน้าสวยใสเพราะสมัยก่อนนะไม่มีโทนเนอร์ไม่มีโลชั่นเขาก็ใช้สิ่งเหล่านี้แหละมาประทินผิวของพวกนางค่ะ ยืนยันโดยหญิงแย้เกอิชากาอิเชแฮ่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 
แต่วันนี้จะไปยากอะไรล่ะคะ ในเมื่อเรามีคิคุมาซามุเนะสาเกโลชั่น เป็นโลชั่นบำรุงผิวหน้าจากสาเกญี่ปุ่นแบบ 3 in 1 เลย แค่ทาให้ทั่วใบหน้าแบบนี้ การหมักข้าวญี่ปุ่นกับน้ำบริสุทธิ์ข้าวญี่ปุ่น ที่มีสารบำรุงผิวมากๆอยู่แล้ว ยิ่งนำมาหมักเป็นสาเกเนี่ยนะ ยิ่งเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ โดยเฉพาะ amino acid ถึง 18 ชนิด เรียกว่าผิวนี่ฉ่ำเวอร์
เอ้า มันจะไปต่างอะไรกับสมัยก่อนที่เอาสาเกมาผสมน้ำแล้วโปะหน้าล่ะ
มันไม่ใช่แค่สาเกผสมน้ำเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาใส่ placenta กับ arbutin เข้าไปด้วย ดังนั้นผิวของเราก็จะเนียนนุ่มกระชับเต่งตึง แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยค่ะ โอ้ย
เอามาทาตัวได้ไง เสียดายของ
โอ้ยเธอ ขวดเท่าบ้านเห็นไหม 500 มิลลิลิตรมูลค่าเพียง 350 บาท ถูกเวอร์ ทาได้ทั้งหน้าทั้งตัว และไม่ใช่แค่ทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าเขาสามารถเอามามาสก์หน้าได้ด้วย โดยการนำสำลีเนี่ยมาแยกชั้น หรือว่าให้เราใช้สำลีบางๆนะคะ แล้วก็ชุบน้ำตบสาเกเนี่ยให้ชุ่ม แล้วก็โปะลงบนใบหน้าทิ้งไว้ยาวๆได้เลย
โอ้โห ทิ้งไว้ทั้งคืนแบบเนี้ยไม่แพ้เหรอ
ไม่แพ้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามีค่า pH ที่ใกล้เคียงกับผิวมากๆ แล้วก็ปราศจากสารอันตรายต่างๆ ไม่มีสี แล้วก็ไม่ใส่ mineral oil ด้วยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าอ่อนโยนต่อผิว ถึงผิวแพ้ง่ายอย่างผิวแย้เนี่ยก็ยังใช้ได้ ต้องบอกเลยนะคะว่าหญิงแย้เนี่ยใช้หมดไปขวดหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือใช้กันหลายคนนะ ไม่ต้องตกใจค่ะ แล้วก็รู้สึกทันทีเลยพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคือผิวมันเนียนมันนุ่ม แล้วก็พร้อมที่จะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยบำรุงอย่างอื่นเข้าไปได้ และใช้ตอนเช้าก็ได้ เพราะว่าเราลงรองพื้นใช่ไหมรองพื้นก็จะไม่แยกตัวกับเจ้าคิคุมาซามุเนะน้ำตบสาเกขั้นเทพนี้ ลงหน้าได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็ ลงตัวได้ ลงตัว เฮ้ยมันลงตัว หมายถึงทาตัวนะฮะ เนี่ย ซูมแก้มแย้มันใสจีจี แล้วยิ่งเรารู้ราคาว่าราคาแค่ 350 บาท แล้วก็ 500 มิลลิลิตรคือใหญ่มากจริงเห็นไหม เนี่ยก็เลยถือได้ว่าคุณภาพเกินราคามากจริงๆ สมกับเป็นน้ำตบสามัญประจำบ้านที่แบบผู้ชายก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันไม่ต้องมาเหนื่อยเกลี่ยครีมเข้าใจอารมณ์ปะแล้วมันก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะมาก แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขามี 2 สูตรให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรธรรมดาค่ะ และอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรสีชมพูนี่ ถ้าเป็นสูตรสีชมพูเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า High Moist นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรที่ชุ่มชื้นเป็นพิเศษค่ะแยแนะนำเลยว่าสาวๆ คนไหนที่ชอบความฉ่ำของผิวนะคะ High Moist ไปเลยขวดสีชมพูแบบนี้ ทั้ง 2 สูตรนี้มีขายที่วัตสันนะคะ ราคาแค่ 350 บาทเท่านั้น แนะนำว่าซื้อมาเลย 2 สูตรด้วยมันดีมันคุ้มค่ามันเลิศมากเลย มันเป็นน้ำตบเทพที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้จับจองเป็นเจ้าของ ขอฝากคิคุมาซามุเนะสาเกโลชั่น ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย